BYD ดอลฟินลีก3ประจำฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ระหว่างช้างตกมันทัพหลวงยูไนเต็ดพบกับราชา
ดูรายชื่อ 11 คนแรกของทัพหลวงยูไนเต็ดกันก่อนครับ ผู้รักษาประตูก็ยังใช้ศิวพงษ์พานแก้วนะครับกองหลัง 4 คนครับธีรวัฒน์คุณสม อนุรักษ์กมลจิตมาดูรายชื่อ 11 คนแรกของทีมเยือนกันบ้างครับผู้รักษาประตูเป็นกฤติภาสยิ้มละไมครับกองหลัง 3 คนครับรัชตาจันเหลาสุปกรณ์ประสงค์ดีแล้วก็ตรงกลางเป็นชุติพันธ์นบนอบกัปตันทีม เริ่มเกมการแข่งขันครับเปโดร ออกุสโตเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับทัพหลวงยูไนเต็ดเจ้าบ้านในชุดสีขาวเปิดฉากบุกก่อนจากซ้ายไปขวาครับ ยังไม่ยอมให้โดนชาร์จครับแล้วยุทธพิชัยยิงเสาแรกทันทีเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห 1-0 ครับโอ้โหเล่นทีเผลอจังหวะที่ศิวพงษ์พันแก้วเปิดเสาแรก เยอะไปหน่อยครับสุดท้ายเจอยุทธพิชัยครับซัดลูกนี้เสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โหขาดจริงๆครับเป็นจังหวะที่เสาแรกเปิดออกมานะครับแล้วยุทธพิชัยเหลือมาเห็นพอดีแล้วซัดลูกนี้ ค่อยๆโยกแล้วก็จ่ายคืนมาทัพหลวงก็ ถ้าไม่เข้ามาใกล้ก็ไม่ไล่นะครับยุทธพิชัยให้ออกไปทางขวามีจังหวะตามช่องก็ลองเปิดขึ้นมาดูแล้วเอาบูบาก้าได้ซัดลูกนี้เอา 2-0 เลยครับโอ้โห ทดเจ็บนาทีที่ 2 ครับ เดียร่าบูบาก้าเบิกประตูแรกกับราชประชาได้สำเร็จนะครับราชประชาทีมเยือนมีจังหวะบุกขึ้นมาไม่กี่ครั้งแต่ว่า
อาบูบาก้าครับ
เปิดขึ้นมาแล้วจังหวะลงตัวพอดีครับตวัดยิงลูกนี้ผ่านมือศิวพงษ์พานแก้วเข้าไปครับ โอ้โหเปิดมาได้ยอดเยี่ยมเลยครับจังลงล็อกเป็นใจแล้วสุดท้ายจบครึ่งแรกครับ ทัพหลวงยูไนเต็ดเจ้าถิ่นยังตามหลังราชประชาอยู่0-2ครับ กลับมาชมเกมกันต่อนะครับทาง SK Sport 25 ไม่คลาดสายตานะครับ สุปกรณ์เปิดโด่งข้ามมาแล้วเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โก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 
ทีเด็ดเลยครับ
โก
นาทีที่ 82 ครับทัพหลวงยูไนเต็ดตีไข่แตกครับจุดประกายความหวังให้
ทัพหลวงนะครับทัพหลวงยิง
กลับมามีลุ้น
ตามครับ
ได้แล้วนะครับโอ้โห
1 ประตูต่อ
เป็นลูกที่คาดไม่ถึงนะครับเปิด มาโอ้โห แต่ว่าเจตนาเหมือนจะยิงเลยครับ
หมายเลขที่
จริงๆก็มีอัครพรรออยู่ที่เสาไกลแต่ว่า
ทำประตูนะครับหมายเลข17 สุภกรจันจี
น้ำหนักทิศทาง ได้ลุ้นครับ สุปกรณ์ยิงเองเลยแล้วโอ้โหเกือบได้2ประตูแต่ไปชนคาน แถว2คัดบอลลงทางตัวไปไม่มีจังหวะยิงได้ฟาวแต่ว่าลูกนี้ครับสุปกรณ์ปั่นโค้งกำลังจะฮุกเสียใต้คานครับ สุปกรณ์เปิดโค้งเข้าไปอีกทีหนึ่งเสาไกลแล้วได้มงมาลูกนี้เอ้าโอ้โห เข้าประตูครับแต่ว่ามีธงหรือเปล่าเนี่ยครับมีธงล้ำหน้าโอ้โหเกือบจะตีเสมอได้ครับแต่ว่ามีธงมา เปิดไปที่เสาไกลของสุปกรณ์กลัดกลีบนะครับแล้วมีย้อนกลับมาครับ จังหวะโมงจอคอร่วงลงไป แต่ว่าไม่ได้จุดโทษนะครับทัพหลวงก็ต้องกลับมาก้มหน้าก้มตาบุกเข้าไปใหม่ เปิดเข้าไปแต่บอลไม่เป็นใจแล้วฉลับ แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับโอ้โหทัพหลวงจบสถิติ
จบเกมการแข่งขัน
ไร้พ่าย6นัดติดต่อกันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
รายการ BYD Dolphin League 3
โดนราชประชาครับบุกมาเอาชนะถึงถิ่น 2-1 ครับ
สโมสรฟุตบอลราชประชา ชนะ ทัพ